สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนกันนะคะ อาจจะไม่ได้เจอเพื่อน อาจจะได้ยินแค่เสียงเพื่อนนะคะ ไหนลองพูดสิคะ
ลุงป้อม
อันนี้เพื่อนเราอาจจะกวนๆนิดนึงนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ อันนี้เพื่อนเรามันกวนๆนะคะ แล้วก็มันเป็นผู้ชายด้วยนะคะ ผู้หญิง เพื่อนผู้หญิงกลับบ้านกันหมดแล้วนะคะ เหลือแค่ผู้ชายนะคะ แล้วเราก็จะมาเล่น Minecraft ปลอมกันนะคะ ถ้าคลิปนี้มีภาษาแปลกๆก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ รอแป๊บนะคะทุกคน เราจะขึ้นไป อันนี้จะเป็น ใครอยากมาเล่นกับเราก็โหลด Minecraft มาเลยนะคะ เราจะขึ้นปก Minecraft ให้นะคะ ก็ประมาณนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะคะ อันนี้จะมีเตียงสองเตียงนะ ใช่ มีเตียงสองเตียง ใช่ จะมีเตียงสองเตียงนะคะ แล้วก็จะมีที่บริจาคของด้วย อันนี้จะเป็นที่บริจาคของนะ เนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นที่บริจาคของ อันนี้ก็จะเป็นที่บริจาคของ อย่างนี้ก็จะเป็น คือเราแบ่งอันนี้ด้วยนะ เพราะว่าเรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปดูก่อน ไปดูก่อน เนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บนะทุกคน เรามีห้องใต้ดินด้วย ห้องใต้ดินมีสองที่เลยอะ อันนี้
นี่ เทวาขຽນຄືມີເດີ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ນັບເປັນເງິນລູກ ບໍ່ແມ່ນ 356,000 ເດ້ລູກ.
อันนี้เลย
ອັນນັ້ນເປັນເງິນ 356,000.
ເອົາ ຄືບໍ່ຫຼິ້ນຕໍ່?
ຕ້ອງແມ່ນ
ตอนนี้เรากำลังอัดคลิปอยู่ มาแนะนำตัวหน่อยจ้ะ คุณเธอ คุณเธอ ทำไม
เอ้ย มีຊ່ອງເພິ່ນເອົາໄວ້ຢູ່ນີ້.
แม่น
ເພິ່ນກຳລັງຖ່າຍຢູ່ອະ.
ใช่ ตอนนี้ต้องเว้าภาษาไทยหรือลาวก็ได้ แล้วแต่เลย แล้วแต่ถนัดนะคะ คุณเตอ
ตอนนี้จะไประเบิดบ้านเล่น
คุณไหม มา เดี๋ยวรอก่อนนะ
โหมดเอาตัวรอด
เอาตัวรอดมา
เอาตัวรอด รีบออกได้เลย
เอาดี
เพิ่นต้องขุดไป เจ็บมือนี่
พิกแอ็ก
ດຽວພິກແອັກຂຸດຫຼາຍເດີ.
ตอนนี้เขาจมแล้ว ตอนนี้นะคะ เราจมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ໂອ້ຍ ຢ່າຂຸດຕໍ່ ຈະຂຸດຕໍ່ ຕໍ່
มา เราจะสร้างบ้าน
ເພິ່ນຫ້າມສອນວິທີກິນຫີນໃຫ້ເຮົາ.
วิธีกิน
ເຮົາໃກ້ຮອດອອກແລ້ວ ແค่ຂຸດອັນນີ້ ຂຸດຕົວທາງລຸ່ມນີ້ມັນກັນເຮົາ.
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้าน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีบ้านเลย เราก็ต้องเอาชีวิตรอดเพราะว่าด้านบนมันแบบ คือมันมีสิ่งอันตรายเยอะมากเลยนะคะ
ຖືກບໍ່ນີ້ 9,000
ฮะ
9,000 9,200
202 9,202
สอง
อันนี้เป็นบ้านที่เราได้สร้างนะคะ ก็ถ้ามันมืดเกินไปเดี๋ยวเพิ่มแสงสว่างให้ เพิ่น ตอนนี้ไฟเฮาบ่เหลือแล้ว
เอ้า แล้วเพิ่น พิกแอ็กพัง เห็นบ่
พิกแอ็กยังบ่พัง
เพิ่นเอาไว้ขุดขึ้น เอาไว้ขุดขึ้น เก็บ
เอาอันนี้ไหม เอากัน เอาอันนี้พอ
เอาโตกล้า บ่ต้องเอาโตนี้ บ่ต้องเอาโตโหด เพราะย้อน
ใช่
น้ำ น้ำ
เอามาหับแล้ว เราว่าเดี๋ยวเราจะ
สาม
ขุดไปเรื่อยๆ นะทุกคน เดี๋ยวเราจะขุดไปเรื่อยๆ นะ โต๊ะคราฟก็อยู่ด้านบนไง
ຖືກບໍ່ນີ້ 350,000
อ๋อแม่ 356,710 ใช่จ้ะ
ບໍ່ເຫັນ
ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งสนใจนะคะ เพราะว่าเพื่อนยังทำไม่เสร็จ แม่นค่ะ ตอนนี้บ่มีโต๊ะคราฟเลยนะ เพื่อนเขา ตอนนี้เขาบ่มีโต๊ะคราฟเลย
300 300 เนาะ 300 หรือ 300,000
ฮะ
300 หรือ
300,000 อย่าไปสนใจเลยนะทุกคน
แสน ฮะ
<laughs> อัดคลิปนะ จบคลิปเลยละกัน 5 นาทีแล้ว โอเค ขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อ เพราะว่าเดี๋ยวเมมจะเต็มเนาะ